ครับ สินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งครับ ที่ว่ามาเท่าใดไม่พอ นั่นก็คือ PR บิ๊กแพ็คครับ ไอ้นี่เป็นรสสาหร่ายครับ หรอยขนาดไหนครับ เดี๋ยวลองเปิดดู สินค้าที่ขายดีมาใหม่ สดๆ ร้อนๆ หรอยขนาดไหนครับ บิ๊กแพ็คนะครับ แลว่าหรอยขนาดไหน ช่วงหยุดฝนตก ฉีกให้เห็นเลย กินเห็นเลยว่าหรอยไม่หรอยครับ นะครับ หอมมากๆ เลย นะครับ ลักษณะมันเป็นแบบไหน ทำไมเด็กถึงชอบนักหนาครับ คนใหญ่กินได้นะ ทดลองแล้วว่ากินได้หรือไม่ได้ หรอยหรือไม่หรอย หอมมากเลยครับ ผลิตมาใหม่เอี่ยมเลยครับ ส่งตรงจากโรงงานถึงหน้าบ้านผมเลยครับ เร็วมาก แล้วก็เราเน้นสินค้าใหม่สดเสมอครับ เรามาเลยนะครับ ไอ้นี่เป็นของบิ๊กแพ็ค บิ๊กแพ็คครับ ของ PR ครับ บริษัทที่ว่าห่อใหญ่ๆ แบบเนี้ย 20 บาทเนี่ยครับ ลองแลกินหรอยไม่หรอยนะครับ รสสาหร่าย หัวชัดเจนครับ ใหม่กรอบหรอย นี่เด็กชอบนักหนา ผมเชื่อแล้ว ผมคนขายไม่ใช่ได้กินนี่ นานๆ ว่าได้กินทีครับ นี่ต้องทดลองให้หมดครับ สินค้ามาใหม่ เราแนะนำสินค้าที่ดีมีคุณภาพและสินค้าที่อร่อยครับ นี่คือการันตีได้เลยครับว่าขนมบิ๊กแพ็คตัวนี้อร่อยมากๆ ครับ ราคา 20 บาท ถือว่าไม่แพงครับ สนใจก็ติดต่อเฟซวีระ ด้วงใสครับ ส่งตรงให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมครับ สุดยอด